สัญญาณว่าอัลลอฮ์จะยกระดับชีวิตของคุณหลังจากความลำบาก คุณรู้สึกไหมว่า ช่วงนี้ชีวิตหนักขึ้น อดทนมากขึ้น แต่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน บางครั้งหัวใจเกือบหมดแรง แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ บางทีสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือสัญญาณว่าอัลลอฮ์กำลังจะยกระดับคุณ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hayat Zamzam วันนี้เราขอแบ่งปัน 5 สัญญาณสำคัญว่าทำไมความลำบากอาจเป็นขั้นตอนก่อนความยิ่งใหญ่ 1. ชีวิตหยุดนิ่งทุกด้านเหมือนทุกอย่างถูกปิด งานไม่มี รายได้ไม่มี โอกาสเงียบ บางทีพระองค์กำลังบอกว่า หยุด แล้วฟังฉัน เพื่อให้คุณกลับมาเชื่อมโยงกับพระองค์อีกครั้ง 2. คุณเหลือเพียงอัลลอฮ์ในวันที่ทุกคนหายไป ครอบครัวไม่เข้าใจ เพื่อนไม่อยู่ข้าง เหลือแค่ดูอา น้ำตา และหัวใจที่เปลือยเปล่า นั่นแหละการอบรมโดยตรงจากพระเจ้า 3. คุณเริ่มรู้จักสุญูดด้วยน้ำตา ไม่ใช่แค่ท่องบทละหมาด สุญูดที่หัวใจแตกสลาย คือเวลาที่พระองค์อยู่ใกล้ที่สุด และนั่นคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงชั่วชีวิต 4. คุณถูกทดสอบในสิ่งที่คุณรักมากที่สุด การเงิน ครอบครัว สุขภาพ หรือความฝัน เพราะพระองค์อยากให้คุณรู้ว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญกว่าพระองค์ 5. คุณเริ่มเข้าใจความหมายของการยอมจำนนอย่างแท้จริง จากที่เคยขอให้ได้ กลายเป็นขอให้ใจพอในสิ่งที่พระองค์ให้ นั่นคือจุดเปลี่ยนจากความเจ็บปวดสู่ความสงบ ถ้าวันนี้คุณอยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิต จงรู้ว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ทำลายคุณ แต่พระองค์กำลังสร้างเวอร์ชั่นที่แข็งแรงกว่าเดิม ถ้าคลิปนี้ตรงกับชีวิตคุณ โปรดกดไลค์เพื่อแบ่งปันศรัทธาในวันที่เหนื่อยล้า คอมเมนต์ว่าคุณกำลังเผชิญบททดสอบใดอยู่ แชร์ให้คนที่คุณรักที่กำลังผ่านช่วงเวลาแย่ๆ และ Subscribe ช่อง Hayat Zamzam เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจจากอิสลามทุกวัน สรุปวันนี้ พระองค์ไม่ได้ลงโทษคุณ แต่พระองค์กำลังยกคุณขึ้นไปอีกระดับ และความลำบากวันนี้คือสะพานสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์